ชินนี่จีรภัทรสายลุยไม่คุยให้เสียเวลา มาพร้อมเพลงอะไรนั้นไปฟัง
สวัสดีค่ะ
ท่ามาเต็มตลอด
จินนี่
ตอนนี้ออกท่าออกทางได้แต่พอร้องเพลงนะ
แม่นทันที
ทันทีเลย
นะ
เขามีสปิริตขึ้นมาเลย
ถามนิดเดียวจินนี่คุณพ่อคุณแม่รู้หรือยังว่าหนูมาสายหวาน
รู้แล้วค่ะรู้แล้ว
รู้ตอนไหน
รู้หนูคิดว่าเขาน่าจะรู้ตั้งแต่
ตอนอัดคลิปไงส่งมาครั้งแรก
จริงๆเขารู้ตั้งแต่หนูอยู่ป .4 แล้วค่ะ
ป.4 แต่ก็ไม่มั่นใจ
แต่เขามั่นใจเขาก็เริ่มปรับมาเลยว่าอยากให้เป็นผู้ชายแบบนี้แต่หนูว่า มันเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถปรับกันได้ง่ายๆจริงๆหนูคิดว่าอย่างนั้น
แต่พี่เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ยังไงก็รักเราเพราะว่าเราคือลูกและวันนี้จะร้องเพลงอะไร
บทเพลงที่มีชื่อว่ากราบเท้าย่าโมค่ะ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจเทพบาทย่าโม ที่ลานเติบโต เพราะพ้นแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน จากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะความยามหมิ่น บัดนี้ล้านมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดเพลวไม่สิ้น ศพหน้าจูบดินเบื้องบาทย่าตรง คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพพงาดคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรี วีรชนใครไหว้ใครบน ได้ ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจเทพบาทย่าโม แต่เล็กจนโต เห็นย่าตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยันจะอยู่อีสาน เป็นหลานย่าโม ขอบคุณค่ะ
ร้องในสไตล์ของตัวเองเป็นอย่างไรครับคุณพ่อครับ
เสียงดีมีพลังแต่ว่ามัน <laughs> ขาดความชัดเจนไปเป็นบางคำไอ้ความนะมันเป็นพอฟังแล้วมันเหมือนจะขวม เพราะความอยากดัง มีตำหนิบ้างเล็กน้อยโดยรวมแล้วขอให้
โชคดี
น้องชินนี่เสียงกว้างพลังเสียงดีแต่ว่าเพลงเนี่ยเป็นเพลงของผู้หญิงทำให้เราโชว์ความสามารถได้ไม่เต็มที่ แล้วก็เวลาร้องไป หน้าน้องชินนี่แบบ <laughs> เลยแบบว่าจะเชิญชวนหรือบอกว่าจะอารมณ์เพลงหรือจะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันกลับได้นะแต่บางทีมันก็เกือบเสียบุคลิกเหมือนกันเอาใจช่วยแล้วกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกราบเท้าย่าโมเวอร์ชั่นเสียงหล่อ
พี่ลุ้นน่าดูเลย <laughs> เรื่องพลังเสียงเรื่องอะไรพวกนี้เราทำได้ของเราอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้มันเพี้ยนเยอะมาก เราน่าจะแบบ ตั้งใจมากเกินไป เวลาเราตั้งใจขนาดนี้มันทำให้เราเครียด เราไม่สามารถที่จะอธิบายเนื้อเพลงออกมาได้เลยแต่ อนาคต ไกลมากมีอนาคตครับ
ขอบคุณค่ะ
อนาคตไกลมากนี่ยังไง
ชนะ
อนาคตยังอีกไกลมากกว่าจะไปถึงนี่ อาจารย์พูดให้ผมคิดเยอะ
ต้องบอกว่าความผิดพลาดให้มันเป็นประสบการณ์นะครับอายุเท่านี้กับศักยภาพเท่านี้พี่คิดว่าเรายังไปได้อีกไกลครับผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ รู้สึกอย่างไรกับการร้องเมื่อสักครู่นี้
ก็มีเรื่อง
ความตื่นเต้นมันกดดันเรา
ใช่ค่ะหนูก็มีเพี้ยนบ้างอะไรบ้างหายใจแบบ <gasps> บ้างอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะเก็บมาปรับปรุง และอนาคตหนูสามารถทำให้ได้ดีกว่านี้แน่นอนค่ะ
เอาละจีนี่ติดต่อน้องจีนี่ได้อย่างไรบ้างครับ
ก็ติดต่อทางป้าหนูเลยค่ะเบอร์โทรศัพท์ 0800543788 นะคะก็ราคากันเองแน่นอนถ้าหล่อให้ฟรี
เฮ้ย
เฟซบุ๊กนะ
Facebook สิตางไม่ใช่ Facebook จิรพัฒน์เชี่ยวเชิงงานนะคะภาษาไทยนะคะไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
ค่ะโอเค
ขอบคุณน้องจีนี่นะฮะ